ต่อไปข้อสองครับน้องๆครับลองดูนะครับ อ่าลองคิดดู เรียนแบบข้อแรกนะครับหา x bar หาเอ่อตำแหน่งมัธยฐานหามัธยฐาน ลบเนาะ x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n นะครับ ข้อสอง อ่าตัวแรกเลยนะครับ x bar เท่ากับ sigma x ครับเอาแต่ละตัวมาบวกกันสิบห้า บวกสิบสองบวกสิบเอ็ด บวกสิบแปดบวกสิบหก บวกสิบห้าบวกยี่สิบบวกสิบห้า แล้วส่วนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหารด้วยแปด คิดเลขนะครับ สิบสอง นะครับบวกสิบแปดได้สามสิบ สิบห้าบวกสิบห้าบวกสิบห้า ได้สี่ห้า สี่ห้าบวกยี่สิบ หกสิบห้า ต่อไปนะครับสิบเอ็ดบวกสิบหกเป็นไร ยี่สิบเจ็ด สามสิบบวกหกสิบห้าได้เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าบวกกับยี่สิบเจ็ด ได้เลยฮะ ได้ร้อย ยี่สิบสอง เอาร้อยยี่สิบสองไปหารด้วยแปด เอาร้อยยี่สิบสองไปหารด้วยแปด แปดหนึ่งแปด แปดห้าสี่สิบ สี่สองลบสี่สิบเหลือสองใส่จุดเพิ่มศูนย์แปดสองสิบหก เหลือสี่แปดห้าสี่สิบ อะไรนะ สิบห้าจุดสองห้าคือ x bar ดีมากครับนิตยา สิบห้าจุดสองห้าคือ x bar จบนี่คือคำตอบแรก ต่อไปคำตอบที่สองคือมัธยฐานเอาเรียงใหม่ก่อนเรียงใหม่ ดีมาก อ่าตัวที่น้อยสุดก็คือสิบเอ็ดมีกี่ตัวมีแปดตัวสิบเอ็ด สิบสอง สิบห้าจำนวนสามตัว หนึ่งสอง สาม ขาดอีกสามตัวนะครับ สิบหกหนึ่งตัว สิบแปดหนึ่งตัว ยี่สิบหนึ่งตัว นะครับยี่สิบหนึ่งตัว อ่าน้องๆครับ อ่าพี่เบรกแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับมีข้อมูลอยู่แปดตัวนะครับตำแหน่งมัธยฐาน เออ ข้อนี้เลยพบมาว่า ถ้าเกิดเรามีจำนวนข้อมูลอยู่เป็นเลขคู่ จำนวนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะมีอยู่สองตัว ให้เราเอาสองตัวนั้นนะครับไปบวกกันแล้วหารสองก็จะคือมัธยฐาน ตำแหน่งมัธยฐาน เท่ากับ ข้อมูลบวกหนึ่งหารด้วยสองข้อมูลคือแปดบวกหนึ่งหารด้วยสองได้ สี่จุดห้า ตัวที่ สี่จุดห้า คือมัธยฐาน ให้เราเอาตัวที่สี่กับตัวที่ห้ามาบวกกันแล้วหารสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาสองนี้มาบวกกันครับแล้วหารสอง สิบห้าบวกสิบห้าได้อะไรครับ สามสิบ สามสิบหารด้วยสองได้อะไรครับสิบห้าอยู่ดีแหละคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้นนะครับ มัธยฐานคือ สิบห้า สมมุติว่าอันนี้คือเงินที่คุณแม่ให้ไปโรงเรียนนะครับจะเห็นว่าคนที่ได้สิบห้าบาทเนี่ยต่อวันมีตั้งสามคน ฐานนิยมก็คือเช่นกันครับ เก่งมากครับฐานนิยมก็คือสิบห้าเช่นกัน ฐานนิยมก็คือสิบห้าเช่นกัน นะครับ อ่าก่อนที่พี่แบงค์จะสอนหน้าต่อไปนะครับน้องๆครับพี่แบงค์จะ บอกว่าไอ้ข้อมูลชุดแรกของข้อแรกเนี่ยนะคือห้าพอเรียงใหม่นะหก แปด เก้าแล้วก็สิบสอง พี่แบงค์ก็จะบอกน้องว่าน้องๆครับมีคุณครูอีกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับที่สอนน้องๆเนี่ยหามัธยฐานโดยการ ไม่ใช้สูตรตำแหน่งมัธยฐาน แต่ แต่ละท่านเนี่ยสอนแบบนี้ก็มีครับ ให้น้องตัดหน้าตัดหลัง ตัดหน้าตัวหนึ่งตัดหลังตัวหนึ่ง ตัดหน้าตัวหนึ่งตัดหลังตัวหนึ่งและไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยครับคือมัธยฐาน คุณครูบางท่านสอนอย่างนี้นะก็ได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถ้าพี่จะใช้ตัดหน้าตัดหลังเนี่ยมันจะเหลือสองตัวสุดท้าย ให้น้องเอาสองตัวสุดท้ายมาบวกกันแล้วหารสองดูนะตัดหน้าตัดหลัง ตัดหน้าตัดหลังตัดหน้า ตัดหลังเฮ้ยทำไมของพี่ไม่เข้ามา ขาดเลขอะไรฮะขาดเลขสิบหกโทษทีนะเลขสิบหก อ่าโทษทีฮะข้อมูลพี่ขาดเลขสิบหกครับตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังอ่าเหลือสองตัวเอาสองนี้มาบวกกันแล้วหารสอง มันก็ได้มัธยฐานคือสิบห้า โอเคนะนี่คือเดี๋ยวน้องๆจะเจอวิธีแบบนี้นะครับเปิดหน้าต่อไปหน้าที่ยี่สิบสี่ครับเด็กๆลองทำข้อสามนะครับเด็กๆครับข้อสาม สองสองหกหก ข้อนี้แหละครับเป็นข้อที่พี่อยากสอนมากเลย เพราะว่าพี่พบปัญหาของการสอน เรื่องฐานนิยมในข้อสามเนี่ยมาสองปีแล้วนะครับ ทำไมต้องเป็นสองปีหรอครับเพราะว่า สองปีเนี่ยเป็นเป็นช่วงเปลี่ยนหลักสูตร วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ผลกระทบของหลักสูตรเนี่ยน้อยที่สุดนะครับน้อยมาก แทบจะเหมือนกับหลักสูตร สี่สี่ เลย แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ยากขึ้นนิดหน่อย นะครับโชคดีมากเลยครับ ของคนที่สอนคณิตศาสตร์ แล้วก็ของน้องๆเพราะน้องๆเป็นรุ่นแรกที่ใช้หลักสูตรห้าหนึ่งแต่หนังสือยังผลิตไม่ทันนะครับ เขาก็เอาหนังสือของหลักสูตรปีสี่สี่เนี่ยมาให้น้องใช้ แต่ปรากฏว่าพอหนังสือปีห้าหนึ่งออกมาในสมัยรุ่นน้องของน้องเนี่ย ก็เหมือนเดิมเปลี่ยนหน้าปก เปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยนิดหน่อยมากเลย น้องก็โชคดีมากที่เขาไม่เปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับทำให้น้องเนี่ยไม่เสียเปรียบรุ่นน้องของน้องเกิน อ่าเปิดหน้าที่สี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมข้อสามถึงมีปัญหาเนาะ คือข้อสามเนี่ยน้องดูข้อมูลก่อน มันมีเลขสองกี่ตัวเด็กๆสองตัวมันมีเลขหกกี่ตัวเด็กๆสองตัว นั่นแหละครับหลักสูตรสี่สี่เนี่ย ให้น้องตอบว่าฐานนิยมคือสอง และหก คือตอบทั้งสองและหกเลยอ่ะเงินที่คุณแม่ให้เด็กอนุบาลไปโรงเรียน สองบาทมีสองคนหกบาทมีสองคน หลักสูตรสี่สี่บอกว่าอาฐานนิยมคือสองและหก แต่น้องๆครับหลักสูตรห้าหนึ่งตอบว่าไม่มีฐานนิยมครับถ้าเกิดมีความถี่มากที่สุดเนี่ยนะ ถ้าเกิดมีความถี่มากสุด มีมากกว่าหนึ่งตัวให้ตอบว่าไม่มีฐานนิยมนี่คือหลักสูตรห้าหนึ่ง เอาชุ่มแล้วครับ คุณครูบางท่าน โรงเรียนบางโรงเรียน อิงหลักสูตรสี่สี่ คุณครูบางท่านโรงเรียนบางโรงเรียนอิงหลักสูตรห้าหนึ่ง เฉลยไม่ตรงกันแล้วครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เลยจะเน้นย้ำกับน้องว่าเดี๋ยวพอน้องไปโรงเรียนน้องดูให้ดีว่าคุณครูเฉลยว่าไม่มีฐานนิยมหรือเฉลยว่าฐานนิยมคือสองและหกพี่แบงค์ให้ถูกทั้งสองอันนั้นเลยครับ ขึ้นอยู่กับคุณจะอิงหลักสูตร สี่สี่ หรือหลักสูตรห้าหนึ่งสำคัญนะน้องพี่แบงค์ฝากด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาพี่แบงค์เจอโจทย์อย่างนี้พี่แบงค์จะต้องสอนน้องว่า ตอบแบบหลักสูตร สี่สี่ ตอบแบบหลักสูตรห้าหนึ่ง เข้าใจพี่แบงค์นะว่าพี่แบงค์เอ่อมีปัญหาตรงไหนโอเคนะ นะ นะครับ อ่าพร้อมนะมีปัญหาในการสอบตรงไหนรู้นะข้อสามพร้อมเด็กๆจ๋า มีปัญหาที่ฐานนิยมจ้ะ อ่า ค่าเฉลี่ยคณิต ข้อสามพร้อม เอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันแล้วหารสอง อ่า x bar พี่แบงค์ให้น้องตอบเองละ ตอบเองละ คิดเองละ นะครับ มัธยฐาน อ่าเรียงใหม่อ่าสอนอีกทีนึงเรียงใหม่ เรียงใหม่ เอาเรียงใหม่ให้พี่แบงค์หน่อยเรียงจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยก็ได้ มีอะไรบ้างครับช่วยพี่แบงค์ตอบสองต่อไปครับสองต่อไปครับสี่ต่อไปครับห้าต่อไปหกกี่ตัว เออสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกต่อไปครับเจ็ดหนึ่งตัว แปด แปดกี่ตัวครับหนึ่งตัวสิบหนึ่งตัวและสิบเอ็ดหนึ่งตัวครบแล้วครับ ตำแหน่งมัธยฐานครับ n บวกหนึ่งหารด้วยสองตำแหน่ง มัธยฐาน ตำแหน่งมัธยฐาน นะครับอีกสิบนาทีแป๊บเดียวครับ n คือสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดหารด้วยสองได้ ห้าจุดห้า เอาตัวที่ห้าตัวที่หกมาบวกกันแล้วหารสอง สามสี่ห้า หกเอามาบวกกันแล้วหารสองครับ บวกกันแล้วหารสองได้หกครับ ได้หกคำตอบข้อนี้ตำแหน่งมัธยฐานได้ ห้าจุดห้า แต่ มัธยฐานได้หก มัธยฐาน คือหก ไม่ใช่ ห้าจุดห้า นะตำแหน่งมัธยฐานกับมัธยฐานไม่เหมือนกัน อ่าฝึกใช้วิธีของครูบางท่านตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าแล้วก็ตัดหลังตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าแล้วก็ตัดหลังเหลือสองตัวสุดท้ายเอามาบวกกันหารสอง มัธยฐานคือหก โอเคนะครับ แค่นี้นะครับเรามาดูฐานนิยม ประเด็นสำคัญเลยนะครับ เจ ยู เอ็น จำเลยครับไปดูเลยฮะคุณครูอ้างอิงหลักสูตรใด ฐานนิยม ที่แบงค์เฉลยทีเดียวสองหลักสูตรเลย ฐานนิยม หลักสูตรสี่สี่ หลักสูตรสี่สี่เขาชื่อเรียกว่าหลักสูตรอะไรฮะ ใครทราบบ้างฮะใครเป็นกูรูทางด้านการศึกษาบ้างครับตั้งแต่ม สาม หลักสูตรอะไรฮะชื่อ หลักสูตรสี่เขาชื่อว่าหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ เอาแล้วหลักสูตรท่านหนึ่ง เออชื่ออะไรหลักสูตรห้าหนึ่ง หลักสูตรห้าหนึ่งคือหลักสูตรแกนกลางครับ ชื่อไม่เหมือนกัน หลักสูตรสี่สี่คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรห้าหนึ่งคือหลักสูตรแกนกลาง นะครับอ่าหลักสูตรสี่สี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาจะเฉลยว่า เนื่องจากมีสอง สองตัวหกสองตัวฐานนิยมคือสองและก็หก แต่หลักสูตรห้าหนึ่งเฉลยว่าไม่มี ไม่มี ไม่มีฐานนิยมถือว่าหลักสูตรห้าหนึ่งเนี่ยถือว่าถ้าเกิด มีตัวไหนที่ซ้ำกันเนี่ยมากที่สุดเนี่ยเกิน เกินสองตัวนะครับก็จะตอบว่าไม่มีฐานนิยมซึ่งแน่นอนแนวยกแนวโน้มต่อไปนะไม่ได้แนวโยม แนวโน้มต่อไปที่หนังสือและคู่มือจะเฉลยก็แน่นอนก็ต้องเป็นหลักสูตรห้าหนึ่งแต่อย่างที่บอกไง ว่าเราเรียนหลักสูตรห้าหนึ่งจริงแต่ใช้หนังสือหลักสูตรสี่สี่อยู่ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูบางท่านยังอิงหลักสูตรสี่สี่อยู่ ไม่เถียง ไม่เถียงใครจะเฉลยยังไงก็ไม่เถียงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเถียง น้องครับข้อสี่การบ้าน